สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ก็เป็นพีทาโกรัสคาบที่ 3 นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการคำนวณหาด้านโดยใช้สูตร วันนี้จะมีการคำนวณนะครับ ไม่เหมือนคาบที่ หนึ่ง คาบที่ สอง ที่เรากำลัง ฝึกที่จะเขียนสูตร วันนี้นะครับขอย้ำเลยวันนี้มีการคำนวณแน่นอนนะครับ จะมีการหาคำตอบมีตัวเลขขึ้นมา แต่ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวเราไปลองทบทวนสูตรพีทาโกรัสกันดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเรายังจำกันได้ไหมนะครับ ที่เรียนมาตั้งแต่คาบหนึ่งคาบสองนะครับ อย่างเช่นสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ จงเขียนความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับแบบพีทาโกรัสนะ อะไรอยู่ตัวเดียว อ่าลองคิดในใจดูซิครูอาจจะไม่รู้ว่านักเรียนตอบอะไรนะครับพร้อมกันครับ ให้เก้าคะแนนเลย นี่เห็นไหมเป็น x ยกกำลังสองทำไมถึง x ยกกำลังสองอยู่ตัวเดียว เพราะว่า x นี่คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ x จะยาวที่สุดจึงอยู่ตัวเดียว ส่วน x กับ y นั้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประกอบมุมฉากจึงอยู่คู่กัน ทุกตัวต้องมีกำลังสองจำไว้นะจำไว้นะครับ ต้องมีกำลังสอง อ่าโจทย์ต่อไปนะครับ อ่าดูซิข้อนี้มีสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้นะครับ กำหนดด้านมาให้ด้วย มีด้าน Q ด้าน P ด้าน O นะครับ เขียนสูตร นี่ ถูกไหมครับ เหมือนเดิม O ก็จะอยู่ตัวเดียว เพราะว่า O เป็นด้านที่ยาวที่สุด จึงอยู่ตัวเดียวด้านซ้าย เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ Q กับ P เป็นด้านประกอบมุมฉากเขาจึงจับมาบวกกันนะฮะ จับมาบวกกัน ใช้เครื่องหมายบวกเท่านั้นนะ ไม่มีลบไม่มีอะไรนะครับ บวกนะสูตรนะ ต่อไปภาพต่อไป อ่ะคราวนี้สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ว่าเขากำหนดด้านหรือมุม ด้านหรือมุม มุมนะฮะกำหนดมุมมาให้นะ อันนี้คือมุม A นะครับ ใช้ตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นมุม B อันนี้เป็นมุม C ด้านนี้เรียกว่าด้าน เห็นลูกศรไหมครับ ด้านนี้เรียกว่าด้าน เอ บี ด้านนี้เรียกว่าด้าน บี ซี หรือ ซี บี ก็ได้ ส่วนด้านนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากเรียกว่าด้านอะไรครับ ด้าน เอ ซี เขียนสูตร เขียนสูตร นี่เขียนสูตรนะครับ ฉะนั้น สูตรก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ เอ ซี ยกกำลังสองด้านที่ยาวที่สุด เท่ากับ เอ บี ยกกำลังสอง บวกกับ บี ซี ยกกำลังสอง ตรงนี้มีสัญลักษณ์ขีดข้างบนก็แปลว่าด้านนะครับ แปลว่าด้าน อ่านว่าด้าน เอ ซี ยกกำลังสองนะครับ ด้าน เอ บี ยกกำลังสอง แล้วก็ด้าน บี ซี ยกกำลังสอง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับไอ้ตรงเครื่องหมายขีดตรงนี้ คือเรารีบเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ อ่ะคราวนี้มาดู เรื่องของ สามเหลี่ยมอันนี้แล้วกันนะฮะกำหนดกำหนดด้านมาให้นะมีมีด้าน S ด้าน T ด้าน R อ่ะเขียนสูตรครับอันนี้ไม่ยากเราเรียนมาแล้วพร้อมกันตอบเลย นี่ x กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองบวก t กำลังสองเห็นไหม ย้ำอีกทีนะฮะ r เนี่ยอยู่เป็นด้านประกอบมุมฉากอยู่ติดกับมุมฉากเห็นไหมครับส่วน t ก็เป็นด้านประกอบมุมฉากอยู่ติดกับมุมฉากเช่นเดียวกันก็จึงจับมาเขียนคู่กัน ส่วน s เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากจับเขียนแยกนะ พร้อมหรือยังครับผม เดี๋ยวจะพาไปคำนวณแล้วคราวนี้นะครับ อ่ะนี่คือตัวอย่าง capture ไว้เลยนะครับมีสมาร์ทโฟนก็ capture ไว้มีคอมพิวเตอร์ก็ print screen เอาไว้นะครับ หรือไม่ถ้าไม่มีอะไรก็เขียนลงกระดาษไว้เลยเราจะเริ่มคำนวณตั้งแต่ตัวอย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ อ่านโจทย์นะครับ จงหาค่าของ c นี่เห็นไหม จงหาค่าของ c เขาสั่งให้เราหาตัวเลขแล้ว จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นี่คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ให้มาอันนี้เป็นโจทย์ที่ง่ายๆก่อนนะครับ ก็มีด้านนี้มีความยาวสาม ไม่รู้ว่าสามเซนสามเมตรสามอะไรถ้าไม่มีใส่มาให้ให้เราเรียกว่าสามหน่วยแล้วกันนะครับมีความยาวด้านนี้สามหน่วย ตรงนี้ความยาวเท่าไหร่ครับสี่หน่วยส่วนด้านนี้คือด้านที่เราต้องการหาคือด้าน C เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่เราต้องคำนวณนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากจำไว้นะครับถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วมีตัวเลข กำหนดด้านมาให้สองตัว มีตัวแปรหนึ่งตัวแสดงว่าเราจะต้องใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส อีกครั้งนะฮะ มีด้านมาให้สองด้านเป็นตัวเลขอีกด้านหนึ่งเป็นตัวแปรใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ สูตร สูตรนี้นะครับใช้สูตรนี้เห็นไหม c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง อีกทีหนึ่งนะทำไมถึงเป็น c กำลังสองอย่างที่บอกว่า c เป็นด้านที่ยาวที่สุดเราจึงใส่ตัวนี้ว่า c ยกกำลังสองเห็นไหมครับเท่ากับ a กับ b อยู่ด้วยกันนักเรียนจะแทนตัวไหนเป็น a เป็น b ก็ได้ไม่ต่างกันนะครับสามจะเป็น a หรือว่าสี่จะเป็น b หรือจะให้สี่เป็น a สามเป็น b ก็ได้เพราะมันสลับที่กันได้ นะฮะคราวนี้ c อยู่ตัวเดียวจำไว้นะ a กับ b อยู่ด้วยกันนะครับบรรทัดต่อไปอ่ะคิดคิดในใจเลยนะครับ ให้ a เป็นเลขสาม b เป็นเลขสี่ นี่เห็นไหม ก็จะได้เป็นสามยกกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสอง นะครับ จากนั้น ทันไหมทันอยู่นะนะครับตรงนี้เป็น ส่วนตรงนี้พื้นที่ว่างตรงนี้ยังเป็น c ยกกำลังสองเช่นเดิมแต่แต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะมันซ้ำนะครับ คราวนี้มาดูว่าสามยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ สามยกกำลังสอง แน่นอนเลยน้องๆเด็กๆหนูๆหลายคนชอบตอบว่าสาม สองเป็นหกไม่ใช่นะครับอันนั้นคือสามคูณสองแต่อันเนี้ยมันคือสามยกกำลังสองก็คือเอาสามคูณกันสองครั้ง เอาสามคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเก้า ส่วนสี่ยกกำลังสองก็เป็นสี่คูณสี่เป็นสิบหกเพราะฉะนั้นจึงเท่ากับ เก้าบวกกับสิบหกเห็นไหม จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆบรรทัดต่อไปตรงนี้บรรทัดตรงนี้เห็นลูกศรไหมครับตรงนี้ยังเป็น c ยกกำลังสองเช่นเดิมแต่เราไม่เขียนเราก็จึงละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เก้าบวกสิบหกได้เท่าไหร่ครับ เก้าบวกสิบหกเป็นยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น c กำลังสองมีค่าเท่ากับยี่สิบห้าเดี๋ยวฟังคำให้ดีนะฮะ c คูณกันเหมือนกัน นะครับ c สองตัวคูณกันได้ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็คิดง่ายๆเลยเลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้ยี่สิบห้า เลขอะไรที่เหมือนกันและคูณกันได้ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือบทเนี้ยมันเป็นบทที่เราเรียนก่อนเรื่องของจำนวนจริง ซึ่งจำนวนจริงนั้นจะมีการสอนถอดรากนะครับสอนถอด root ถอด square root รากที่สองรากที่สามแต่เรายังไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้น ใช้วิธีการง่ายๆก่อนนะครับยังไม่ถอดรากนะคิดง่ายๆเลยว่าเลขอะไรที่เหมือนกันแล้วคูณกันได้ยี่สิบห้าเลขนั้นคือเลขอะไรฮะเลขห้า เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ละด้านนี้ด้านนี้นะฮะยาวสามหน่วยด้านนี้ยาวสี่หน่วยส่วน c ของเราก็คือกี่หน่วยครับ คือห้าหน่วยเห็นไหม ง่ายไหม อ่าถ้าไม่ทันกลับไปดูซ้ำนะครับ อ่ะข้อต่อไป จงหาค่า c ของ รูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ เมื่อกี้ทำไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ลองมา อีกสักรอบหนึ่งนะครับ มาดูซิว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ มีให้ด้านหกมาหกหน่วยด้านนี้เป็นด้าน ด้านประกอบมุมฉากเหมือนกันเป็นแปดหน่วยหกกับแปดนะครับแปดหน่วยส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากคือกี่หน่วยครับ C เราไม่รู้คือ C นะโอเคมุมฉากอยู่นี่เพราะฉะนั้น C ต้องยาวที่สุดสูตรอ่าเหมือนเดิม C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองเลือกเอาครับจะให้ A เป็นหกหรือเป็นแปดก็ได้ตามใจชอบถ้า A เป็นหก B จะเป็นแปดนะครับถ้า A เป็นแปด B เป็นหกส่วน C เราไม่รู้ อ่ะครูเลือก A เป็นหกแล้วกัน A เป็นหกนะครับจึงกลายเป็นหกยกกำลังสองส่วน B ก็เป็นแปดจึงกลายเป็นแปดยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมก็คือ C ยกกำลังสองแต่เราไม่ต้องเขียนก็ได้มันจะซ้ำนะครับมันจะดูแล้วมันจะลบนะครับเราเอาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ หกยกกำลังสอง หกคูณหกเป็นสามสิบหก แปดยกกำลังสอง แปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่เพราะฉะนั้นนี่ได้เท่ากับสามสิบหกบวกกับหกสิบสี่ จับบวกกันนะสามสิบหกบวกกับหกสิบสี่เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่งร้อยนักเรียน c กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแล้วก็เหมือนเดิมครับคิดง่ายๆเลยถ้าเกิด c ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย แล้วจะมีเลขอะไรที่มันเหมือนกันคูณกันได้หนึ่งร้อย ยังไม่ถอดรากนะครับบอกไว้ก่อนเลยไม่ถอดรากนะครับใครที่ถอดรากไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ถือว่าเรายังไม่ได้เรียนเรื่องถอดรากเพราะว่าเรื่องการถอดรากถอด square root รากที่สองเนี่ยจะเป็นอีกบทหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ตามหลักสูตรแล้วเราจะเรียนเรื่องนี้ก่อนนะครับฉะนั้น c เดียว เลขอะไรเหมือนกันคูณก็ได้หนึ่งร้อยเลขนั้นคือสิบ ตอบสิบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบมาละ c ด้านนี้จะกลายเป็นสิบสามเหลี่ยมรูปนี้จึงมีความยาวครบทุกด้านครับด้านนี้คือหกหน่วยด้านประกอบตรงนี้คือแปดหน่วยส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากคือสิบหน่วย นะ เห็นไหมวันนี้เริ่มมีการคำนวณเริ่มได้ใช้สมองขึ้นมานิดนึงนะครับนอกจากที่เราจะอ่านสูตรเขียนสูตรไปแล้วเราต้องคำนวณเป็นด้วยแล้วก็ต้องเก่งเรื่องตัวเลขนิดนึงนะครับว่าเอ้ยเลขอะไรเหมือนกันคูณกันอะไรเงี้ยนะต้องให้ออกนะครับ อ่านะครับข้อต่อไป จงหาค่า c เหมือนเดิมอ่ะเป็น c อย่างเดียวแต่บางข้ออาจจะเป็นตรงเนี้ยไม่ใช่ค่า c ก็ได้นะ อาจจะเป็นค่า x ค่า y ค่า a ค่า b ค่าแล้วแต่แต่ตรงตัวอย่างตัวนี้ครูยกตัวอย่างว่าค่า c แล้วกันนะครับ จงหาค่าของ c จากรูปสามเหลี่ยม ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นี่เห็นไหม ก็มีด้านประกอบมุมฉากมาสองด้านด้านหนึ่งยาวเจ็ดหน่วยด้านหนึ่งยาวยี่สิบสี่หน่วยอีกด้านหนึ่งก็คือด้านเลยครับด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมก็คือ c หน่วยนะครับ c หน่วย สูตรครับเหมือนเดิม c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง อ่ะเลือกเอาจะให้ใครเป็นเจ็ดใครเป็นยี่สิบสี่ แต่ไม่ต้องคิดมากเอางี้เลยเอาเจ็ดกำลังสองบวกยี่สิบสี่กำลังสองไปเลยดีไหมนะครับ นี้เหมือนเดิมเป็นเป็นตัวเลยครับ อ่าเป็น c ยกกำลังสองนะครับ ก็ต่อไปเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดยกกำลังสองคือเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ดเป็นเท่าไหร่เป็นสี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้นักเรียนอาจจะกดเครื่องคิดเลขหรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีเครื่องคิดเลขก็ ทดในกระดาษทดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในคาบท้ายๆของบทนี้นะเดี๋ยวครูจะมีวิธีการ การจำรวมทั้งมีสูตรลัดจำไว้นะมีสูตรลัดในการที่จะคิดเลขให้เร็วขึ้นนะครับ ในการที่จะคิดว่าเอ้ยเลขตัวนี้ถอดรากได้เท่าไหร่ วิธีการถอดรากแล้วก็มีทั้ง เคล็ดลับอีกเยอะแยะแต่ตอนนี้เราเรียนแบบเบสิกไปก่อนนะครับในคาบที่สามนะ ส่วนคาบหกคาบเจ็ดคาบแปดเดี๋ยวอัดสูตรลัดให้เต็มที่เลยรับรองว่าทำคะแนนของบทเนี้ยพีทาโกรัสเนี่ยได้สบายนะครับ พอเปิดเทอมจริงๆปุ๊บ เรียนออนไลน์มาแล้วก็สบายเลยเราก็โอ้โหเหมือนแบบ เหมือนเสือติดปีกเลยอะไรเงี้ยนะแบบนะครับ เจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้าส่วนยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ลองจับบวกกันดูครับสี่สิบเก้าบวกกับห้าร้อยเจ็ดสิบหกได้หกเท่าไหร่นะหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้นักเรียน หาให้ได้ฮะว่า c กำลังสองเท่ากับหกร้อยยี่สิบห้าแล้วเลขอะไรที่เหมือนกันคูณกันได้หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดใครยังคิด ไม่ออกว่าเลขอะไร ก็เดี๋ยวดูครูก่อนละกันนะครับครูคิดให้แล้วว่ามันคือเลข ยี่สิบห้านะครับ เอ๊ะทำไมคิดเร็วจังจริงๆมีวิธีการคิดเดี๋ยวครูมีให้เดี๋ยวครูจะสอนในคาบที่หกที่เจ็ดนะครับตอนนี้เราลองดูไปก่อนว่าวิธีการในการที่จะ หาคำนวณหาด้านทำยังไงส่วนเรื่องรายละเอียดตัวเลขเรื่องของ ความเร็วในการที่จะหาคำตอบนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะนะครับ ข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับตอบยี่สิบห้าสามเหลี่ยมรูปนี้มีด้านครบละด้านนี้ยาวเจ็ด ด้านนี้ยี่สิบสี่ด้านนี้ยี่สิบห้าโอเคสามตัวอย่างแล้วนะครับต่อไปมาดูของจริงนะครับ อันนี้เอาไว้จดลงสมุดลองทำดูนะ มีด้านประกอบมุมฉาก ทั้งสองยาวเก้ากับสิบสอง ด้านประกอบนะครับสามเหลี่ยมมีสามด้านใช่ไหมด้านประกอบมีสอง ด้านประกอบจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมอีกด้านหนึ่งคือด้านอะไรฮะ โอเคอีกด้านหนึ่งก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้นรู้ละไอ้เก้ากับสิบสองเนี่ยจะต้องยกกำลังสองแล้วมาบวกกันแน่นอน ใช่ไหมเพราะว่าเก้ากับสิบสองเป็นด้านประกอบมุมฉากมันต้องยกกำลังสองแล้วมาบวกกันนะครับ วิธีทำเวลาเขียนส่งนะครับก็มีวิธีทำมาด้วยนะ นี่ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสอง อ่ะ นี่เห็นไหม a ก็เป็นเก้าเพราะเพราะ a คือด้านประกอบไง เก้าก็เป็นด้านประกอบใช่ไหม b ก็เป็นด้านประกอบสิบสองก็เป็นด้านประกอบใช่ไหมครับแต่ต้องยกกำลังสองด้วยนะ เก้ายกกำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ดครับสิบสองยกกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นี่เห็นไหม จากนั้นให้จับแปดสิบเอ็ดบวกกับสี่สิบสี่ครับได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่สอนไปว่าเฮ้ย เลขอะไรเหมือนกันคูณกันได้สองร้อยยี่สิบห้าเลขตัวนั้นคือสิบห้านะครับ ตรงนี้ครูไม่ได้เขียน c กำลังสองเพราะว่ามันมันซ้ำนะ ตรงมันบรรทัดคำตอบให้เขียน c ตัวเดียวนะครับ c ตัวเดียว นะครับเพราะ c กำลังสองคือเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบห้า c ตัวเดียวจึงเท่ากับสิบห้า อ่าลอง capture ลองจดเอาไว้ดูนะครับ จะได้ทำส่งได้นะครับ ตอบด้วยนะครับเขียนตอบมาด้วยนะแล้วก็ขีดเส้นใต้ปากกาสีแดงด้วยนะแล้วก็ตอบว่า ด้านประกอบมุมฉาก ทั้งสองด้านยาวเก้าและสิบสองใช่ไหมตอบด้วยดังนั้นดังนั้นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับสิบห้าเขียนมาด้วย ขีดเส้นใต้โอเคไหมครับ ทำให้ดูที่ข้อที่หนึ่ง จากนั้นจะทำให้ดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเหมือนเดิมด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยาวสิบหกและหกสิบ จงหาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็บอกแล้วว่าสิบเอ็ดกับหกสิบได้เป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนต้องจับยกกำลังสองสองตัวเนี้ยมาบวกกันใช่ไหมครับเป็นสิบเอ็ดยกกำลังสองบวกกับหกสิบยกกำลังสอง แล้วก็ทำตามแพทเทิร์นนี้นะครับทำตามแบบฟอร์มนี้วิธีทำขีดเส้นใต้สีแดงนะแล้วก็สูตร นี่ สูตรนะครับ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองนะ อ่ะก็เป็น สิบเอ็ดกำลังสองบวกกับหกสิบยกกำลังสองครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดตัวเลขที่ครูพูดต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเฮ้ยทำไมคิดเร็วจังไม่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าครูได้เตรียมกันสอนมาแล้วนะครับครูได้เตรียมมาแล้วว่าตัวเลขอะไรแต่ในคาบหกคาบเจ็ดเดี๋ยวครูจะมีวิธีการพาคิดที่เร็วขึ้นนะครับเทคนิคการคิดแล้วก็มีทั้งสูตรลัดของบทนี้นะครับ โอเคสิบเอ็ดยกกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หกสิบยกกำลังสองก็เอาหกคูณหกเป็นสามสิบหก ศูนย์ก็มีสองตัวนะครับก็เป็น สามพันหกร้อย จับบวกกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบวกกับ สามพันหกร้อย เป็นเท่าไหร่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ะคราวนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากแน่นอน อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้เป็น c กำลังสองเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น c ยกกำลังสองอันนี้ก็เป็น c ยกกำลังสองแต่เราไม่เขียนนะครับ ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจส่วนคราวนี้มาดูว่าเฮ้ยเลขอะไรที่มันเหมือนกันคูณกันได้ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด จะรู้ไหมเนี่ยโหทำยังไงเอางี้แล้วกันเดี๋ยวครูมีวิธีการให้นักเรียน จำง่ายๆแล้วกัน ด้านที่เราหาเนี่ยคือด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นด้านที่ยาวที่สุดมันจะต้องยาวกว่าด้านสิบเอ็ดแล้วก็หกสิบ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็นหกสิบได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้ต้องเป็นตั้งแต่หกสิบเอ็ดขึ้นไป อีกทีนึงนะ คำตอบที่เรากำลังจะหาเนี่ยบรรทัดต่อไปเนี่ยนะฮะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากซึ่งเป็นด้านที่มันยาวที่สุด ใช่ไหมด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุดเพราะฉะนั้นด้านที่ยาวที่สุดจะต้องมีความยาวมากกว่าหกสิบ มากกว่าสิบเอ็ดแน่นอน เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องมากกว่าหกสิบ ซึ่งคุณได้คิดให้แล้วมันคือหกสิบเอ็ด เห็นไหม c ยกกำลังสองเท่ากับหกสิบเอ็ดคูณหกสิบเอ็ดเพราะฉะนั้น c เดียวจึงเท่ากับหกสิบเอ็ด เห็นไหมฮะคำตอบที่ได้มาจะไม่น้อยกว่า ด้านประกอบมุมฉากแน่นอน นะครับถ้าเกิดฟังแล้วงงก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดงงจริงๆแชทมาถามนะครับเฮ้ยเราจะได้แบบกูงงมากเลยดูออนไลน์แล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวงี้ แชทมาแล้วก็เดี๋ยวเรามา ตั้งกลุ่มแล้วก็มา เขาเรียกอะไรอ่ะเรียนแบบผ่าน การระบบ Zoom ก็ได้นะครับคือโปรแกรม Zoom ก็ได้ ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยอยากใช้นะโปรแกรม Zoom มันโปรแกรมที่ใช้ประชุม conference นะครับมันมันไม่สามารถที่จะ เสถียรภาพกับการรองรับนักเรียนเป็นร้อยๆคนมามาดูด้วยกันนะครับ ก็เอาไว้ใช้ประชุมแล้วกันตัวนั้นส่วนตัวที่ใช้สอนก็ใช้ YouTube เป็นดีที่สุดนะครับ คราวนี้มาดูตอบด้วยนะตอบนะครับก็ตอบลงไปก็เป็น ด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยาวสิบเอ็ดและหกสิบใช่ไหม ดังนั้นนะครับเขียนด้วยดังนั้นความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากจึงเท่ากับหกสิบเอ็ด แล้วก็ขีดเส้นใต้ปากกาสีแดงให้คุณครูด้วยนะครับ จบไปแล้วสองตัวอย่างนะครับนี้ สิ่งที่อยากให้นักเรียนทำส่งนะครับก็ ทำส่งมาในช่องแชทเหมือนเดิมนะครับอ๋อมีสามข้อเหรอเอาสามข้อก็สามข้อโอเค อ่ะเหมือนเดิมนะด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยาวยี่สิบและยี่สิบเอ็ดจงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากโจทย์จะเหมือนเดิมนะครับค่อยๆไปทีละ step เพราะว่าเรามีเวลาเรียนทุกวันอยู่แล้วนะเราไม่ใช่เรียนแบบว่าเออสัปดาห์นึงเรียนสามวันเดี๋ยวครูจะพยายามทำคลิปให้ดูทุกวันนะครับเราค่อยๆเรียนทีละนิดทีละนิดแล้วเราจะเก่งเองไม่ใช่แบบสัปดาห์หนึ่งเรียนวันหนึ่งเรียนพิเศษวันหนึ่งต้องจ่ายสองร้อยจ่ายสามร้อยเรียนสองชั่วโมงเสร็จแล้วผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ลืมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ กูว่ามันเป็นการลงทุนที่มันไม่คุ้มค่านะมาดูออนไลน์ดีกว่าเราเพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตนะครับเรามีสมาร์ทโฟนมีคอมพิวเตอร์เราก็ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเรียนที่ไหนก็ได้ภายใต้มาตรฐานเดียวกันนะไม่ต่างกันเลยเป็นวิดีโอตัวเดียวกันจะกลับไปดูกี่รอบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเรา ตั้งใจเรียนออนไลน์เรียนทุกวันแต่เรียนไม่ต้องยากมากเรียนทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเงินทองก็อยู่ในกระเป๋าสบายไม่ต้องไปให้ใครนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าตัวเองนะเก็บไว้เสียดายตังค์พ่อแม่ให้มาหาหามาเนี่ยยากมากยากลำบากมากนะเก็บเงินเอาไว้ซื้อไว้เติมเงินอินเทอร์เน็ตดีกว่าแล้วก็มาเรียนออนไลน์นะฮะ ข้อนี้ก็สูตรนี่ c ยกกำลังสองกับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองนะครับ <coughs> ก็ แทนค่าลงไปเลยเป็นยี่สิบยกกำลังสองบวกกับยี่สิบเอ็ดยกกำลังสอง ก็ยี่สิบคูณยี่สิบ ยี่สิบยกกำลังสองเท่าไหร่ครับ ยี่สิบยกกำลังสองคือสี่ร้อยนะครับ ยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองคือสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคิดให้แล้ว สองตัวจับบวกกันเป็น แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ดูว่า c กำลังสองก็เท่ากับยี่สิบเก้าคูณยี่สิบเก้าเห็นไหมคำตอบที่ได้มันจะมากกว่าด้านประกอบมุมฉากเสมอนะครับ ตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวในคาบหกคาบเจ็ดครูจะมีวิธีการคิดลัด ฟรีนะครับบอกเลยว่าฟรีไม่เคยบอกใครที่ไหนนะ สะสมเขาเรียกอะไรถ่ายทอดกันมาตั้งแต่โรงเรียน ที่เรียนตั้งแต่ครูเรียนมัธยมเลยนะราชสีมาวิไลครูโหจำสุดลัดมาเยอะมากนะครับ แต่ไม่อยากจะไป เก็บไว้คนเดียวแบ่งให้เราใช้เดี๋ยวคาบหกคาบเจ็ดมีสูตรลัดมาแจกนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น c เดียวจึงเท่ากับยี่สิบเก้านะครับ ตอบด้วยนะ นี่ใช้แพทเทิร์นนี้เลยนะด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านยาวยี่สิบและยี่สิบเอ็ดดังนั้นด้านความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากจึงเท่ากับยี่สิบเก้า นะ โอเค สามตัวอย่างไปแล้วนะครับ นี่คือโจทย์ที่ให้ทำ จำไว้นะทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับแต่ว่า อย่าเพิ่งทำให้ดูคาบที่สี่ก่อนแล้วค่อยทำก็ได้เพราะว่าบางตัวเป็นเรื่องของทศนิยมใช่ไหม อันนี้แก้ให้ด้วยนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะโทษทีนะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะแก้ให้หน่อยนะครับ เป็น หนึ่งจุดสอง เนาะ โอเคดูทำส่งนะครับมีทั้งหมดสามข้อด้วยกัน วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ดูแลสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคาบต่อไปคาบที่สี่ตอนนี้เริ่มมีการคำนวณแล้วนะครับมันจะสนุกขึ้นเราไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเดี๋ยวคาบคาบสี่คำนวณจะมากกว่านี้นิดนึงจะค่อยๆยากขึ้นทีละนิดนะครับจะไม่เอาโจทย์ที่มันกระโดดมาแล้วยากเลยมาสอนนะจะค่อยๆก้าวทีละขั้นอย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็ให้จำไว้ว่าอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ภายใต้มาตรฐานเดียวกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย